เขี้ยวเสือมหาอำนาจวาสนา เสือเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจราชศักดิ์สำแดงฤทธิ์ให้เป็นที่คล้ามเกรงนับถือของผู้พบเห็น เขี้ยวเสือโคร่งที่นำมาสร้างเครื่องรางของขลังเหล่านี้มีความขลังในตัวอยู่แล้ว ยิ่งหลวงปู่บุญนำมาแกะเป็นรูปลักษณ์พญาเสือพร้อมจานอักขระเน้นมหาอำนาจวาสนาทำพิธีปลุกเสกด้วย ยิ่งเพิ่มความเข้มขลังขึ้นเป็นทวีคูณ คุณวิเศษคือดีทางมหาอำนาจคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดมหาอุดและชนะมาร ตะกรุดขลังหนังเสือโคร่งตะกรุดของหลวงปู่บุญกำลังดังด้วยประสบการณ์ ตะกรุดขลังหนังเสือโคร่งเป็นสุดยอดเครื่องรางประเภทตะกรุด ที่มีคุณทั้งทางเมตตามหาอำนาจแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีมีทั้งขนาดใหญ่และขนาดกลาง เป็นที่เล่าลือนะฮะตะกรุดหลวงปู่บุญวัดทุ่งเหียงเนี่ย
เพราะว่าตะกรุดอันนี้เป็นตำราของหลวงพ่อเดิม ตะกรุดมหาระงับ นะฮะ อาจารย์หนอมเรียนมาแล้วอาจารย์หนอมก็มาถ่ายทอดวิชาให้ เพราะว่าหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอไผ่สาลีท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เดิม แล้วก็มาถ่ายทอดอันนี้ให้อาตมา แล้วอีกอันหนึ่งอาตมาก็ได้มาจากวัด ประดู่ทรงธรรมได้หมดทั้งหมดเลยฮะตำรา
สำนักวัดประดู่ทรงธรรม
ได้มาทั้งหมดเลย แล้วก็ได้ของหลวงพ่อกันวัดอยุธยา
วัดพญา
วัดพระญาติทั้งหมดเพราะได้จากอาจารย์นพวรรณ ถ่ายทอดมาให้หมดฮะเพราะว่าลอกมาทั้งหมดเลย ก็เอามาดู ก็มีตะกรุดมหาระงับเหมือนกับของหลวงพ่อเดิม มีหลายอย่างแล้วก็ได้จาก อาจารย์อะไร เสืออะไรก็ไม่รู้จำชื่อแกไม่ได้ แกให้มานั่น
ที่อยู่อัมพวาป่ะหลวงพ่อ
อัมพวา แต่คนนี้ยิงไม่ออก
อ๋อหลวงพ่อลุงหลวงพ่อลุง
เรื่องใช่องค์เนี้ยคนเนี้ย
9 ยอดป่ะ
คนเนี้ยให้มา9 ยอดฮะ <coughs> เพราะว่า อาจารย์นพวรรณไปเรียนมาอาจารย์นพวรรณมาถ่ายอาจารย์ ก็ได้มา ก็รู้สึกว่าจะใช้ได้ทางป้องคุ้มภัยทุกอย่าง ป้องกันอันตรายกับชีวิตคนได้
ล็อกเก็ตหลวงปู่บุญโชคหนุนบุญนำร่ำรวยเป็นล็อกเก็ตเคลือบแบบโบราณคงทนถาวรด้านหน้าประทับยันณทรงแผ่นดินณพระศิวลี ด้านหลังประทับพญาครุฑบรรจุผงปัทมังและผสมผงเก่าหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน
อันนี้เป็นเมตตา ชั้นหนึ่งไม่มีอะไรที่จะเหมือน เท่าที่เรียนปัทมังมานะตำราอื่นไม่เหมือนตำรานี้ ทุกตำราไปดูมาแล้วไม่เหมือน ตำราอาตมาเรียนมานี่จะลงเป็นตัวเลข ลงเป็นยัน แล้วเขียนแล้วก็ลบ ลบมาแล้วก็เอามาเก็บใส่โถ ลบเก็บใส่โถลบเก็บใส่โถทั้งหมดเนี่ยพอลบเสร็จเราจะหยุดเราก็ปลุกในโถเนี่ยปลุกให้มันเกิดนะ <coughs> พอปลุกเกิดแล้วก็เก็บไว้ ทุกคืนเราจะลบใส่ จนเต็มโหลแล้วก็เปลี่ยน
การจัดสร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่บุญโสภโณ มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อนำรายได้สมทบทุนบูรณะวัดทุ่งเหียง และโครงการสร้างทรัพยากรบุคคลผู้ด้อยโอกาส เด็กและเยาวชนชาวไทยภูเขา ที่หลวงปู่รับภาระธุระอุปการะให้การศึกษาไว้มานานกว่า 20 ปี
อาตมาภาพไปเดินธุดงค์
ครับ
เมื่อปี 2529 ก็ได้ไปทางจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็ได้ไปพบเด็กพวกนี้ซึ่งเราเข้าไปดูสวนฝิ่น
ครับ
อยากเห็นสวนฝิ่นว่าเขาปลูกกันยังไงทำยังไง ก็ให้หมอวิเชียรพาเข้าไป
ครับ
เดินเข้าไปในป่าเขาลึกประมาณ15 กิโล ก็ได้ไปพบเด็กพวกนี้ อยู่กันตามลำพังซึ่ง ไม่ได้รับการศึกษาเล่าเรียนอะไร พูดภาษาไทยก็ไม่ได้ อาตมาเห็นว่าทำไมเด็กพวกนี้เป็นคนไทยจึงไม่ได้เรียนหนังสือ อาตมาก็ถามว่าหนู อยากไปเรียนหนังสือไหมทุกคนก็อยากไปเรียน มันก็ยกมือ งั้นอาตมาก็บอกว่า อย่าเอาเด็กพวกนี้20 คนลงไปเรียนหนังสือ ที่วัดทุ่งเหียงให้จบป.6 แล้วเอาเด็กพวกนี้ขึ้นมาสอนพวกเราต่อ มีความคิดริเริ่มก็พยายามทำมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 30 มาเรื่อยๆ ก็ดีขึ้นในระยะนี้เมื่อเริ่มดีขึ้นทุกอย่างมันก็กระจายออกไปฮะเผ่ามงอยู่ที่ไหนก็มาขณะนี้มีทั้งหมด8จังหวัดที่มาอยู่
ครับ
ตั้งแต่จังหวัด ตากจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาจังหวัดน่านจังหวัดแพร่จังหวัดสุโขทัยคิดว่าจะทำทุกอย่างความตั้งใจไว้ว่าการศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับ
ของชาติบ้านเมืองของเด็ก
ครับ
เขาพัฒนาอย่างอื่นอาตมาพัฒนาการศึกษาเพราะว่าอาตมาไม่มีความรู้ จึงต้องมาพัฒนาเด็กพวกนี้ให้มีความรู้สูงๆ
ครับ
ถ้าเราไม่คิดช่วยเนี่ยนะ รัฐบาลเองเขาก็ไม่ค่อยได้ไปเหลียวแลเท่าที่ควรนะไม่ว่าจะเป็นผู้แทนหรือไม่ว่าจะเป็นใครทั้งนั้นไม่เคยเข้าไปดูแล ให้ความช่วยเหลืออะไรจะหาเสียงทีก็ไปขอร้อง
ครับ
พอไม่หาเสียงก็หายไป เป็นธรรมชาติของนักการเมือง
ครับ
เราก็เลยเราเป็นพระมาแล้วเนี่ยเราอาศัยศาสนามาเนี่ยนานพอสมควร เราก็ควรจะสร้าง คุณประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองให้กับศาสนาบ้าง อาตมาบวชมา ตั้งใจอุทิศชีวิตเพื่อพระศาสนาจะทำทุกอย่างนะ เพื่อเยาวชนอยู่ดีกินดีเนี่ยนะการศึกษาของพระเณรการศึกษาของเยาวชนเนี่ย เพราะอาตมาเองเนี่ย ไม่ได้รับการศึกษาดีมาเท่าที่ควรเพราะพ่อแม่ยากจนสมัยนั้นอาตมาก็เลยพยายามทำทุกอย่างเพื่อ ให้เด็กพวกนี้ ได้มีการศึกษาที่ดีเราตั้งใจเด็ดเดี่ยวว่าเราจะทำงานเพื่อพระศาสนา
สาธุเลยครับ
ทำงานเพื่อชาติทำงานเพื่อบ้านเมืองใครจะ ว่ายังไงอาตมาไม่ได้คิดหรอกฮะคิดว่าเขาจะว่ายังไงเป็นเรื่องของเขาแต่เราทำดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ นะ พยายามที่จะปลูกฝังเยาวชนพวกนี้ ให้เป็นคนไทยสมบูรณ์ให้ได้นะ
วัตถุมงคลหลวงปู่บุญโสภโณ 9 ยอด 9 เยี่ยม 9 อย่างนี้ บูชาได้ที่วัดทุ่งเหียงอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี และที่สุริยันจันทราชั้น 2 ซีคอนสแควร์ถนนศรีนครินทร์กรุงเทพ